ผ่านไปแล้วหลายวันครับ จนถึงวันนี้พม่าก็ยังไม่ปล่อยตัวลูกเรือประมงไทย สี่ คนที่ถูกจับกุมไปจากเกาะสอง ซึ่งหลังจากที่ถูกจับกุมฝั่งไทยก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวประสานงานไปเขาก็ปล่อยตัว แต่หลังจากนั้นไม่นานมินออนไลน์ก็ แถลงข่าวเองเลยว่า พวกเนี้ยเป็นผู้สนับสนุนผู้ก่อการร้าย ถัดมาไม่นานครับฝั่งไทยก็ออกข่าวว่าพม่าปล่อยตัวแล้วกำลังจะเดินทางไปรับ อีกไม่กี่ชั่วโมงครับก็เปลี่ยนใจใหม่ว่ายังไม่ได้ปล่อยตัวนะ สำหรับคนที่ดูข่าวเป็นนะครับ ยังไงก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวในไวๆนี้ครับ มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันขึ้น นั่นก็คือ ถ้าจะให้พม่าปล่อยตัวลูกเรือประมงไทย สี่ คนนี้นะครับ ไทยก็ต้องปล่อยตัว นักโทษที่พม่าต้องการเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันครับ เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ คนใต้จะรู้ดีครับ ว่าถ้า นักธุรกิจหรือว่าเจ้าพ่อระดับพวก The Godfather ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านายหัวหรือโกที่ไปทำธุรกิจสีเทาตามท้องทะเลอย่างเช่น ค้าน้ำมันเถื่อนหรือสินค้าหนีภาษี ถ้าพวกนี้ถูกอินโดนีเซียหรือมาเลเซียจับได้นะครับ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็จะจับกุมผู้กระทำผิด ของมาเลหรืออินโดนีเซีย แล้วมันก็จะวนๆไปครับสุดท้ายก็คือ เป็นการบีบให้เขาปล่อยตัวประกันให้เรา แล้วทุกอย่างมันก็เหมือนกับ เป็นละครฉากหนึ่งเหมือนกับพล็อตเรื่องที่ถูก สร้างไว้แล้ว นั่นก็คือ มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันขึ้นครับ ก็คือเอา นักโทษทั้งสองฝ่ายมาแลกกัน ส่วนพวก The Godfather เนี่ยพอกลับมาจาก มาเลเซียหรืออินโดนีเซียแล้วกฎหมายก็บอกว่าต้องมารับโทษที่ฝั่งไทยต่อ ก็รับโทษกันได้ไม่นานหรอกครับ ทุกอย่างมันก็ทำกันเป็นพิธีครับ แล้วก็จบๆกันไป เอากลับไป ทำมาหากินส่งสวยกันต่อ สบายสบายวินวินครับผม